ก็เจริญสุขทุกท่านวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยทุกวันพฤหัสบดีนะ ใครที่ กำลัง รับชมติดตามอยู่ก็น้อมใจตาม ส่วนใครที่มีปัญหารุมเร้า ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร ลองฟังและทำตามดูสักเจ็ดวันนะ ลองทำตาม สักเจ็ดวันติดต่อกันแล้วชีวิตของเราดีแน่นอน แต่ก่อนอื่นก็เรามามีศีลนะเราตั้งจิตให้ตัวเองมีศีลมีธรรมกันก่อน ทุกท่านตั้งใจให้ดี นะ เปล่งวาจาเพื่อเป็นการยืนยันความตั้งมั่นของเรา ข้าพเจ้าขอเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้าพเจ้าขอเว้นจากการลักทรัพย์ ข้าพเจ้าขอเว้นจากการ ประพฤติผิดในกาม ข้าพเจ้าขอเว้นจากการพูดโกหก ข้าพเจ้าขอเว้นจากการดื่มสุราและสารเสพติด เราทำอย่างนี้ทุกวันทุกวัน ชีวิตของเราเจริญ เมื่อเรามีศีลห้าเป็นพื้นฐาน ความเจริญจะทับทวีเข้ามา ต่อไปเมื่อเรามีศีลห้าแล้ว ต่อไปเป็นการบูชาคุณพระรัตนตรัย ทุกท่านตั้งใจ สาธุอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมกราบบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระธรรมเจ้า องค์สมเด็จพระสังฆเจ้า หลวงปู่สดวัดปากน้ำ คุณมารดาคุณบิดาคุณพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ ทั้งในอดีตปัจจุบันแล้วจะมีขึ้นในอนาคต ต่อไปเป็นการขอขมากรรม ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกินต่อคุณพระพุทธเจ้าต่อคุณพระธรรมเจ้าต่อคุณพระสังฆเจ้าต่อคุณหลวงปู่สดวัดปากน้ำต่อคุณมารดาคุณบิดาคุณพระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านทุกองค์ ต่อสรรพสัตว์โลกน้อยใหญ่ต่อหน้ารับหลังตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจทั้งในอดีตปัจจุบันและอาจจะมีขึ้นในอนาคต ขอคุณพระรัตนตรัยได้โปรดงดโทษกรรมให้แก่ข้าพเจ้าในการปัจจุบันนี้ตลอดสำเร็จพระนิพพาน ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้ท่านทั้งหลายเพื่อเป็นอภัยทานตั้งแต่ปัจจุบันนี้ ต่อไปเป็นการถอนคำอธิษฐานสาปแช่งทุกท่านตั้งใจดี ข้าพเจ้าขอตั้งจิต ถอนคำอธิษฐานสาปแช่ง ผูกอาฆาตจองเวรกับท่านทั้งหลาย ที่กระทำด้วยกายวาจาใจ ทั้งในอดีตปัจจุบันและอาจจะมีขึ้นในอนาคต ที่เป็นธรรมฝ่ายบาปฝ่ายอกุศล ปิดกั้นมรรคผลนิพพาน ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย มาทับทวีเป็นกำลัง ให้คำถอนอธิษฐานของข้าพเจ้า ได้สำเร็จผลในปัจจุบันนี้เถิด เมื่อเราทำกุศลทางจิตของเราสำเร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการถวายมหาทาน มหาทานนี้ถ้าเอาละเอียดก็คือการรักษาศีลสำรวมศีลนะมีศีลไม่เบียดเบียน แต่ถ้าเป็นอามิส คือวัตถุ ก็จะมี อย่างที่บอกคือเราใช้ปัจจัยใช้เงินนะอาตมาก็ใช้เงินปัจจัยธนบัตรใบละยี่สิบจะมีเหรียญห้าเหรียญบาทสองบาท สิบบาทได้หมด บุญ อยู่ที่จิตตั้งมั่น วัตถุบริสุทธิ์ ผู้รับบริสุทธิ์ และผู้ถวายก็บริสุทธิ์นะทุกท่านตั้งใจ เปล่งวาจาตาม ข้าพเจ้าขอถวาย เงินปัจจัยถวายเป็น มหาสังฆทาน มหาวิหารทาน มหาธรรมทาน ด้วยบุญกุศลในครั้งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ตัวข้าพเจ้าและญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลายได้สำเร็จมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติตั้งแต่ปัจจุบันนี้ความยากจนขัดสน ต้องอดต้องรอต้องขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า มนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลายจะข่มเหงข้าพเจ้าไม่ได้ น้ำดินไฟลมจงสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่เป็นโทษแก่ข้าพเจ้า พญามารบริวารทั้งหลาย อย่าได้ช่องขัดขวางการบำเพ็ญบารมีของตัวข้าพเจ้าและญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลายตั้งแต่ปัจจุบันนี้ตลอดสำเร็จพระนิพพาน ขอแผ่อุทิศบุญนี้ให้ญาติทั้งหลายสรรพสัตว์โลกทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้มีพระคุณทุกท่านแผ่อุทิศไปถึงพระแม่ธรณีพระสยามเทวาธิราชพญายมราชท้าววิรุฬหกท้าววิรุฬปักษ์ท้าวทัตตรสท้าวเวสสุวรรณท้าวสักกะเทวราชจอมเทพทั้งหลายแผ่อุทิศให้เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานสัมภเวสีทุกตัวตนนักรบโบราณและบริวารทั้งหลายจงสำเร็จและมีความสุขในบุญของข้าพเจ้าในการบัดนี้เถิด อาตมาก็ใส่พานเหมือนเดิมนะแล้วก็จะไปใส่ตู้ที่วัดส่วนท่านใดที่ ไม่สะดวกการเดินทางจะใช้โอนเงินทางโทรศัพท์ก็ได้วัดใดวัดหนึ่งนะตามที่เราศรัทธา นะตามที่เราศรัทธาตามที่เรามั่นใจ ส่วนใครที่อยู่ใกล้วัดก็จะหยอดกระปุกไว้ก็ได้นะจะหยอดกระปุกไว้สามวันเจ็ดวันก็ไปหยอดเอง ส่วนใครที่ สนิทกับพระคุณเจ้าที่มาบิณฑบาตหน้าบ้านอาตมาบอกวิธีให้ สนิทกับพระคุณเจ้าที่มาบิณฑบาตหน้าบ้านก็ฝากท่านไปนะใส่ถุงพลาสติกรัดหนังยางก็บอกว่าฝากพระคุณเจ้าไปใส่ตู้นะ ฝากถวายท่านไปนะ ฝากถวายท่านใส่ตู้ให้ท่านเป็นผู้นำบุญให้หน่อย ไม่ใช่เป็นการใช้นะก็เหมือนเราใส่บาตรแต่อันนี้เราใส่เป็น สงฆ์ของสงฆ์นะไม่ได้เจาะจงเฉพาะท่านไม่ได้เป็นการใช้ภิกษุนะ เมื่อเราทำกิจครบองค์แล้ว ต่อไปเราก็จะแผ่เมตตา ให้จิตเป็นสมาธิ ให้จิตเป็นเมตตา สำหรับท่านใดที่ ตั้งใจ น้อมใจตาม ก็ รวมใจให้สบาย จัดที่นั่งให้สบายนั่งในท่าสบายสบาย ทำความรู้สึก โปร่งสบาย เราหลับตาสบายสบายหลับตาเบาๆตามลมหายใจเข้าไปสุดอยู่กลางท้องตรงสะดือนะ เมื่อเราตามลมหายใจเข้าไปสุดอยู่กลางท้องตรงสะดือโล่งๆเราก็นึกว่า กลางท้องตรงสะดือ มีเครื่องหมายกากบาท กลางท้องตรงสะดือ เรานึกว่ามีเครื่องหมายกากบาทลอยเด่น ให้ใจของเราความรู้คิดของเรา ไปจดนิ่งอยู่จุดตัดกากบาทนั่นแหละเอาตรงนั้นแหละ เดี๋ยวมันลอยขึ้นมาฐานที่เจ็ดเอง ถ้าเราไม่หลับ เมื่อเราเอาใจของเรามารวมอยู่ที่กลางท้องตรงกลางสะดือ มีเครื่องหมายกากบาท หรือเราจะนึกเป็นเส้นด้ายสองเส้นตัดกัน แล้วเอาใจของเรามาปักจดอยู่เพื่อไม่ให้จิตของเราฟุ้งซ่านเท่านั้นแหละ เมื่อเราจดอยู่ตรงนี้เราจะนึกองค์พระขึ้นมา จะเป็นองค์พระสีขาวสว่างไสวองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้ หรือยังไม่ขาวยังไม่สว่างก็ไม่เป็นไร แต่ให้เป็นสีสดใสอย่างเช่นสีทอง หรือสีเหลือง หรือใครจะนึกเป็นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็ได้จะเป็นดวงแก้วกลมใสก็ได้ เมื่อใจของเรา จดนิ่งอยู่กับจุดเล็กใส ใครที่เห็นองค์พระกลางองค์พระจะมีจุดเล็กใสจดนิ่งๆอยู่ ใครจะเห็นว่าองค์พระเกิดขึ้น ดับไปซ้อนขึ้นดับไปซ้อนขึ้นดับไปเฉยๆนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดและดับหมด เพียงแค่มีสติ รู้อยู่ว่าจิตเป็นสมาธิแล้ว เมื่อจิตของเราเริ่มตั้งมั่นอยู่แล้ว ให้เราระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยด้วยคำภาวนาว่า สัมมาอะระหัง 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 ภาวนาไปเรื่อย ภาวนาไปเรื่อยให้ใจเราเบาใจสบาย ภาวนาเพื่อให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างลืมเรื่องทั้งหมด รู้แต่คำว่าสัมมาอรหังอย่างเดียว สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง เมื่อใจของเราสงบ นุ่มเบาสบาย เราจะรู้ ให้เราน้อมจิตแผ่เมตตา พร้อมกับอนุโมทนาบุญไปพร้อมกัน ด้วยคำว่า สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย เวลาเราภาวนาสัมมาอรหังเราระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญนึกถึงความดีของเราโดยมีคุณพระรัตนตรัยมาทับทวีเป็นกำลัง แผ่ออกไปให้สรรพสัตว์โลกทุกผู้ทุกนาม ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย นึกถึงบุญกุศลความดีของสรรพสัตว์โลก โดยมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นประธาน บุญทั้งหลายที่สำเร็จแล้วข้าพเจ้าขอรับทั้งหมด ภาวนาไปเรื่อยๆทุกค่ำเช้าชีวิตของท่านดีกับดีอย่างเดียว สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลาย สัมมาอรหัง ญาติทั้งหลายจงสำเร็จในบุญ ขอสำเร็จในบุญของญาติทั้งหลายเถิด ก็พยายามมีสติรู้ตัวมีสตินะ ก็เจริญสุขทุกท่าน เมื่อเราเจริญเมตตาพอสมควรแก่เวลา วันนี้ก็หัวข้อธรรมก็คือ เป็นภาคสอง ภาคแรกนี่ ที่ให้ถอนคำอธิษฐานใครที่ปรารถนา ขอให้ทันพระศรีอริยเมตไตรขอให้พบพระศรีอริยเมตไตร อาตมาได้ทำคลิปมาคลิปหนึ่ง ให้ถอนคำพูดซะโอ้โหคำตอบรับเพียบเลย นะ ทั้งสาธุทั้ง อนุโมทนาบุญทั้ง ดุว่าด่าสารพัด และถ้าเราสงสัยว่า จะลาทำไม ฟังให้ดีนะ ฟังให้ดี จะให้ลาทำไม แล้วถ้าไม่ลาจะเป็นอะไร อ่า จะให้ลาทำไม ก็อธิษฐานดีอยู่แล้วขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้ทันพระศรีอาน ในนาในอนาคตการนี้เถิด จะให้ลาทำไมล่ะก็พบพระศรีอริยเมตไตรมันก็ดีอยู่แล้วจะให้ลาทำไม แล้วถ้าไม่ลาจะเป็นยังไงเออนะถ้าไม่ลาจะเป็นยังไง บางคนเนี่ยอาตมาคุยเขาเนี่ย เขาบอกว่าโยมเนี่ยอธิษฐานมาตั้งแต่เด็กตอนนี้ก็หกสิบ หกสิบเจ็ดสิบแล้วห้าสิบแล้วก็อธิษฐานอย่างนี้ทุกครั้งเลย เขานำมาเขานำทำมาพ่อแม่ทำมา จะให้ลาทำไม และถ้าไม่ลาจะเป็นยังไง เอาฟังให้ดีนะ สำหรับท่านที่ปรารถนาเป็นพระอรหันต์เท่านั้นปกติสาวกฟังให้ดี สำหรับท่านที่ต้องการหลุดพ้นเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดไม่อยากเกิดอีกแล้วสำหรับท่านที่ไม่อยากเกิด ไม่อยากเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายไม่อยากเกิดมาพิกงพิการไม่อยากเกิดมายากจนไม่อยากเกิดมาเป็นโสเภณีไม่อยากเกิดมาเป็นคนใบ้ เสียขาเสียแขน ไม่อยากเกิดมาเป็นคนจนขอทานไม่อยากเกิดมาอะไรสิ้น อยากจะเข้ามรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้จงฟัง สำหรับบุคคลที่ปรารถนาสาวกภูมิเท่านั้นนะบุคคลที่ปรารถนาสาวกภูมิ ท่านจงฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ท่านใดที่ปรารถนาพุทธภูมิท่านได้เจอแน่ นะท่านไม่ต้องอธิษฐานหรอกให้พบพระศรีอริยเมตไตรท่านเจอท่านแน่และท่านเลยท่านด้วยนะ ท่านเลยพระศรีอริยเมตไตรไปอีกเยอะเลยล่ะสำหรับผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิ ส่วนผู้ที่ปรารถนาปัจเจกภูมิล่ะ ก็เจออยู่แล้วนะ เจอแน่ๆอันนี้ไม่ต้องถอนไม่ต้องลาลาก็ ไม่สำเร็จสำหรับผู้ที่เที่ยงแท้แล้ว นะแต่ถ้าบางท่านไม่เที่ยงแท้ก็แล้วแต่ มาฟังว่า ถ้าไม่ลาแล้วจะเป็นยังไง อาตมาก็จะขอกล่าวในพระสูตรนะ การบำเพ็ญบารมีเนี่ย เรามาฟังก่อนว่าเราปรารถนาอะไร แล้วทำไมต้องลา การบำเพ็ญบารมีมีตั้งแต่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่ก็คือตั้งแต่ พระสัพพัญญูและพระปัจเจกพุทธเจ้านะเอาพระสัพพัญญูพุทธเจ้าก่อน แปดสิบอสงไขยระดับวิริยะบารมี แปดสิบอสงไขยนะ ระดับศรัทธาก็สี่สิบอสงไขย ระดับปัญญาบารมี ยี่สิบอสงไขย อันนี้นานมาก นานตั้งแต่แปดสิบมาเรื่อย ส่วนพระปัจเจกพุทธเจ้า สองอสงไขยกับแสนมหากัป พระปัจเจกพุทธเจ้านะสองอสงไขยกับแสนมหากัป ส่วนพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวา หนึ่งอสงไขยกับแสนมหากัป หนึ่งอสงไขยกับแสนมหากัป ที่เหลือรองลงมา แสนมหากัป โยมจำไว้ทุกท่านจำไว้แสนมหากัป นะ และชาติปัจจุบันนี้จำไว้ชาติปัจจุบันนี้ใครก็แล้วแต่ ที่มีปัญญารู้เพียรเพ่งเล็งเผากิเลส จิตต้องการจะหลุดพ้นอย่างเดียวแปลว่า หนึ่งแสนมหากัปของท่านนั้นกำลังจะเต็มแล้วอีกชาติสองชาติหรือไม่เกินเท่าไหร่นัก ท่านจำไว้ แปลว่าชาติของท่านนั้นเหลือสั้นมาก และท่านสามารถทำให้เสร็จกิจในชาตินี้อย่างน้อยพระโสดาบันได้เลย อันนี้สำหรับปกติสาวกฟังให้ดีนะ ใครที่ปรารถนาขอให้หลุดพ้นเข้าสู่มรรคผลนิพพานระดับปกติสาวก ท่านบำเพ็ญบารมีมาแล้วแสนมหากัป ประมาณนี้ และในชาติปัจจุบันนี้ ท่านได้เกิดเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วเราได้มาศึกษาธรรมของพระองค์แล้วครบแล้ว และท่านสามารถจะทำตัวเองให้เป็นพระโสดาบันในชาติปัจจุบันนี้ได้ ถ้าทำจริง เมื่อเราเป็นพระโสดาบัน ในชาตินี้ เราก็เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติถ้าเราทำจริงนะ แล้วท่านจะอธิษฐานให้พบพระศรีอริยเมตไตรเพื่ออะไร เท่ากับชีวิตของท่านต่อภพต่อชาติไปอีก แทนที่ท่านจะสุดปัจจุบันนี้แล้วชาตินี้ท่านทำสุดได้ นะ ท่านทำสุดได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีกาลเวลาอยู่ที่ความเพียร เพราะการบำเพ็ญบารมีของเรานี้สำหรับท่านที่ปรารถนาปกติสาวกแค่แสนมหากัป ปัจจุบันนี้ท่านก็น่าจะสุดแล้ว สำหรับปกติสาวก ท่านสามารถบรรลุพระโสดาบันได้ถ้าทำได้ ตั้งใจจริงทำได้ แต่ท่านไปอธิษฐานขอให้พบพระศรีอริยเมตไตร เท่ากับท่านต่อชีวิตของท่านให้พบชาติเกิดอีกนับประมาณไม่ได้ เมื่อเราได้อธิษฐานเข้าไปแล้วว่าขอให้พบพระศรีอริยเมตไตรขอให้ทันพระศรีอริยเมตไตร เวลาเราถวายเนี่ย เวลาเราจะกล่าวเราก็ถวายด้วยทานรักษาศีล สิ่งเหล่านี้จะเป็นเชื้อเพลิง ถามว่ามันคุ้มไหม สมมุติว่าอีกก้าวเดียวนะท่านจะถึงชัยชนะอยู่แล้ว ชาตินี้ท่านทำได้ถึงชัยชนะแน่ แต่ไม่รู้ไปหลงตามคนที่ไม่รู้ ขอให้พบพระศรีอริยเมตไตร แล้วรู้ไหมว่าพระศรีอริยเมตไตรจะมาเมื่อไหร่ ท่านพิมพ์เข้าไปซิ YouTube ก็มี Google ก็มี ยุคพระศรีอริยเมตไตรเวลาของพระศรีอริยเมตไตรการเวลาของพระศรีอริยเมตไตรพิมพ์เข้าไปเถิดมันจะขึ้นมาหมดเลยว่า เมื่อศาสนาของพระพุทธเจ้าสมณโคดมนี้ หนึ่งร้อยปีตัดหนึ่งลดหนึ่ง หนึ่งร้อยปีลดหนึ่งจนเหลือสิบปี ยุคนั้นเขาเรียกว่ายุคมิคสัญญีจะฆ่ากันในพระสูตรนะนะ แล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยเมื่อคนกลัวตายรักษาศีลก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆยี่สิบปียี่สิบปีร้อยบวกยี่สิบเพิ่มไปเรื่อยๆจนนับว่า อสงไขยปี คำว่าอสงไขยแปลว่านับไม่ได้ปีที่นับไม่ได้ แล้วถามว่าท่านจะไปเกิดทำไมนะ และอย่าหวังนะว่า เวลาจะจะไปรอเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรเราจะได้เป็นมนุษย์ ฝันกลางวันอาตมาขอใช้คำนี้ฝันกลางวัน พระพุทธเจ้าตรัสแล้ว การที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์มันยาก แล้วเกิดเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนายิ่งยากนะ พบแล้วมาปฏิบัติธรรมยิ่งยากนะ เราอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้ามันไม่มีจริง มันเป็นกลลวงของมารเขานะ อาตมาบอกเลยใครที่อธิษฐานเช่นนี้ถูกมารเขาหลอก ใครจะด่าอาตมาก็ไม่ว่าอะไรอาตมาเอาคำจริงมาพูด ไปศึกษาไปดูเอาใน Google ใน YouTube ในอะไรต่างๆพิมพ์เข้าไป ยุคพระศรีอริยเมตไตรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ ศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรท่านจะรู้เลยว่ากาลเวลามันนานแค่ไหน สำหรับปกติสาวกนะ ส่วนพุทธภูมิท่านเลยแน่นอนไม่ต้องกลัว เลยพระศรีอริยเมตไตรแน่ ส่วนปกติสาวกนี่เปรียบเหมือนว่า เส้นชัยอยู่แค่เอื้อมแล้ว เพราะท่านบำเพ็ญบารมีมาแสนมหากัปนี่ ในชาติปัจจุบันท่าน ปักหลักมั่นคงในพระพุทธศาสนาในศีลสมาธิปัญญาปักหลักขนาดนี้ แค่เอื้อม อาตมาบอกเลยแค่เอื้อมแล้วแต่กลับไปหลงเชื่อ ขอให้พบพระศรีอริยเมตไตร งานเข้าเลยนะ โยมไม่ได้แตะเส้นชัยแน่นอน เพราะอธิษฐานบารมี ได้กระทำไว้แล้วมันก็จะส่งไปนู่นแหละไปรอซะนะ แทนที่จะแตะเส้นชัยเปล่าเลยนู่นไปรอซะ การเวลาที่มันผ่านไปผ่านไปมานานแสนนาน ภพชาติของเราเราไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์แน่นอนน้อยนักเราไม่ได้เกิดเป็นเทวดาแล้วจะไปรอนู่นยุคพระศรีอริยเมตไตรหรอกน้อยนักไม่ได้เกิดเป็นพรหมแน่นอน รอไปเลยนู่นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน มันคุ้มกันไหมคำอธิษฐาน ที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ เมื่อมารู้ตรงนี้แล้วให้ท่านอย่าเพิ่งเชื่อนะ ฟังให้ถ้วนฟังหลายๆรอบก่อนว่าเอ๊ะ พระคุณเจ้าองค์นี้เอาอะไรมาพูดพระคุณเจ้าองค์นี้ เอามาพูดอย่างนี้ได้อย่างไรฟังหลายๆรอบแล้วจับ จับข้อความจับคำผิดคำอะไรอยากจับก็จับ นะว่าพูดผิดพูดอย่างนู้นพูดไม่ดี เราศึกษาให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วเปล่งวาจาให้มั่นคง เอ้าแล้วเราจะอธิษฐานลายังไงล่ะ ก็เปล่งวาจาออกมาเลย ขอบารมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นกำลัง ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งสัจจะวาจาขอให้พบพระศรีอริยเมตไตรในอนาคต ข้าพเจ้าขอบอกคืนบอกลาในชาติปัจจุบันนี้ขอให้สำเร็จมรรคผลนิพพาน บอกแค่นี้แหละ ทุกค่ำเช้าบอกไป บอกทีเดียวก็สำเร็จแต่ว่าเรากันไว้ทุกค่ำเช้า ใครก็แล้วแต่ ที่ยังหลงไหลอยู่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะยุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยกว่าจะไปถึงอ่ะไม่น่าพิศวงหรอกการเวลาจะถึงท่านไม่น่าพิศวง ส่วนมากแล้วเป็นเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน มากต่อมากนะ คนทรมานอยู่นานแสนนาน ถามว่าจะเกิดไปเพื่ออะไร สำหรับปกติสาวกนี่แค่แสนมหากัปเองนะท่าน แล้วท่านบำเพ็ญมาขนาดนี้ ท่านได้มาพบพระพุทธศาสนา มาบำเพ็ญเพียรถึงชาติปัจจุบันนี้ แค่เอื้อมแล้วเส้นชัยแค่เอื้อมแล้ว ฉะนั้น บอกไว้เลยว่าถ้าใครมีสติ รู้ตัว ให้รีบกล่าวคำถอนสัจจะเดี๋ยวนี้ถอนคำอธิษฐานเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะไม่มีเวลา ไม่มีเวลาตอนไหนก็ตอนเราป่วยหนักและตายไง หมดสิทธิ์แล้วนะแต่ถ้าตอนนี้เราถอนได้ถอนเลย คำถอนก็อย่างที่บอก ขอบารมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาทับทวีเป็นกำลัง ข้าพเจ้าขอบอกคืนถอนคำอธิษฐาน ที่ให้ข้าพบเข้าถึง ยุคพระศรีอริยเมตไตร ข้าพเจ้าขอบอกลาขอให้สำเร็จพระนิพพานในปัจจุบันนี้ เราเอาปัจจุบันนี้อย่างเดียวนะ เอาปัจจุบันนี้อย่างเดียวได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาไปก่อน ขอให้สำเร็จมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ท่องไปได้ไม่ได้ไม่เป็นไร นะ และอีกอย่างหนึ่ง บางคนนะโอ้ยขอให้พบพระศรีอริยเมตไตรขอให้พบพระศรีอริยเมตไตรปัจจุบันยังไม่ทำเลย นะ ปัจจุบันยังไม่ทำเลยความดีเนี่ยแล้วไปเจอเนี่ยจะทำไหม อันนี้สำคัญฉะนั้น ก็ขอฝากไว้เลยว่า ใครที่ฟังคลิปนี้แล้ว นะใครที่จะโกรธก็ไม่เป็นไรโกรธได้ ส่วนที่ใครที่มีสติรู้ตัวแล้วแล้วรู้ว่าตัวเองอ่ะ ต้องการแค่เป็น พระอรหันต์ต้องการแค่เข้ามรรคผลนิพพานต้องการดับทุกข์ต้องการ ความไม่เกิด ให้รีบอธิษฐานถอนซะถ้าได้เคยกล่าวไว้ หรือจำไม่ได้ก็อธิษฐานซะ เผื่อเคยกล่าวไว้ครั้งเดียวก็เกินพอนะใครที่เปล่งวาจาไว้ครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว ก็ขอให้ท่าน ตั้งใจ บรรลุมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันนะ อย่าไปรอน้ำบ่อหน้ามันไม่มีนะ มันมีแต่ดินแดนที่โหดร้าย นะเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานทั้งนั้นแหละ ที่มนุษย์ ตายจากความเป็นมนุษย์แล้วจะไปเกิดส่วนมาก ส่วนน้อยที่จะได้เป็นมนุษย์ส่วนน้อยที่จะได้เป็นเทพเทวดาพรหมอรูปพรหม ฉะนั้นท่าน ต้องศึกษานะ อย่าเชื่ออาตมาเข้าไปเลย YouTube หรือว่า Google เนี่ยพิมพ์เข้าไปศึกษากันหน่อยทุกท่านมีโทรศัพท์เชื่อมอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้ว แล้วท่านจะรู้เลยว่า สวยแล้ว นี่คือคำพูดเลยว่าถ้าอธิษฐานมาก็สวยแล้วนะ ก็ขอให้ท่านโชคดีทุกท่านนะ มันจะเถื่อนเถื่อนนิดนึง ก็ขอให้ท่านโชคดี